ศรีริต้าโชว์เสน่ห์ปลายจวักทำผัดมักกะโรนี หนึ่งร้อย กล่องแจกเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ หลังจากที่สถานการณ์โควิดกลับมาระบาดอีกระลอก และดูเหมือนว่าจะหนักกว่ารอบที่ผ่านมาทำให้เจ้าหน้าที่ทีมแพทย์และพยาบาลต้องทำงานกันอย่างหนัก ซึ่งในหลายโรงพยาบาลนั้นขาดแคลนอุปกรณ์ป้องกันที่ใช้ในการดูแลผู้ป่วยโควิด เนื่องจากยอดผู้ติดเชื้อยังคงพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ งานนี้เหล่าคนดังในวงการบันเทิงเราจึงไม่นิ่งเฉยทยอยออกมาให้ความช่วยเหลือกันคนละไม้คนละมือเท่าที่ทำได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริจาคเงิน บริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ หรือแม้แต่การส่งอาหารไปตามโรงพยาบาลต่างๆ เพื่อส่งกำลังใจให้กับเหล่านักรบชุดขาว หรือบุคลากรทางการแพทย์ที่กำลังทำงานกันอย่างหนักในขณะนี้ ทางด้านนางเอกสาวศรีริต้าเจนเซ่น ที่ออกมาให้ความช่วยเหลือสถานการณ์วิกฤตโควิดมาโดยตลอด รอบนี้เจ้าตัวก็ไม่นิ่งเฉย ลุกขึ้นมาสวมบทเชฟเข้าครัวทำเมนูผัดมักกะโรนีไก่จำนวน หนึ่งร้อย กล่อง มอบให้กับทีมแพทย์และพยาบาลที่โรงพยาบาลศิริราช ซึ่งศรีริต้าก็ได้โพสต์คลิปขณะโชว์เสน่ห์ปลายจวัก พร้อมเขียนแคปชั่นเผยความตั้งใจว่า เช้านี้ริต้าตั้งใจเข้าครัว ทำอาหารเมนูโปรด ผัดมักกะโรนีไก่ ส่งมอบให้กับทีมแพทย์และพยาบาล รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ก็ทำงานกันหนักมากๆเลย อยากเป็นส่วนหนึ่งในการส่งกำลังใจและความรักไปให้นะคะ โดยวันนี้เราได้มอบให้กับโรงพยาบาลศิริราช หนึ่งร้อย กล่องค่ะ จากริต้าพี่กรณ์และน้องกวินค่ะ ขอขอบคุณภาพศรีริต้าเจนเซ่น แหล่งข้อมูลข่าว The Bangkok Insight ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ